สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Ainthiphon Phanthasri ชั้นม.4/2 เลขที่ 38 วันนี้จะมาถ่ายคลิปเฉลยข้อสอบเรื่องหลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูร่มเกล้าช้างน้อย ไปดูกันเลยค่ะ
ข้อแรกนะคะ เขียนแผนภาพต้นไม้สำหรับการโยนเหรียญ3ครั้งติดต่อกัน เขียนแผนภาพของต้นไม้ เพราะว่า <coughs> ให้เราเขียนแผนภาพเหรียญมี2หน้า เราก็จะกำหนดเป็นหัวแล้วก็ก้อยนะสำหรับเรานะก็กำหนดประมาณนี้ โอกาสที่จะออกมาเป็นหัวเป็นก้อย ก็จะมีได้ทั้งสอง 3ครั้ง เขาบอกว่า3ครั้ง มันก็จะได้ทั้งสอง เราก็จะเขียนออกมาได้ประมาณนี้นะคะ 3ครั้งเราก็แบ่งย่อยออกมาอีก อาจจะเขียนไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ <laughs> พอเข้าใจ ก็จะออกมาประมาณนี้ ข้อ1ก็จะได้เนี่ยอันนี้เราก็จะได้เป็น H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  อันที่2ก็จะเป็น H นี่ตามนี้เลยนะคะ H H T อันนี้ก็จะเป็น H T H แล้วก็ H T T ต่อไปเป็น T นะคะ T H T เขียนไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ แล้วก็ T H H อ๋อ เขียนผิดนะคะ จริงๆมันเป็น T นะคะ แต่ว่าเราเขียนผิดนิดนึง ก็เดี๋ยวหายางลบแป๊บนึง
ถ้าสังเกตดีๆค่ะข้อนี้เหมือนจะอยู่ในชีตหน้าแรกเลยนะคะ แต่เราก็จะจำไม่ได้เช่นคนที่แก้ไปเลยต่อไปก็จะเป็น T H H แล้วก็นี่นะคะ T T H ก็ T T แบ่งเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 8วิธี ข้อ 2 น้องกั๊กสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปลพบุรีได้4เส้นทางก็คือ ข้อ 2 น้องกั๊กสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปลพบุรีได้ 4 เส้นทาง ก็คือ เดินทางกรุงเทพไปลพบุรีได้ 4 เส้นทาง และเดินทางจากลพบุรีไปนครสวรรค์ได้ 2 เส้นทาง และโจทย์ถามว่า อยากทราบว่ากั๊กจะเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปนครสวรรค์ได้แตกต่างกันกี่วิธีเราก็เขียนได้เลยกทม ไปลพบุรี ไปนครสวรรค์ แล้วก็ เขียนผิดอีกแล้วเอาใหม่เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวจะเข้าใจยากหมายถึงคนที่แก้นะคะจะเขียนงงๆเข้าใจยากกทม เขียนนี้ดีกว่านะคะจะเข้าใจสำหรับคนแก้นะคะบางคนก็อาจจะเขียนไปเลยเขียนคำว่าไปไปเลย บุรี ถึง และนครสวรรค์ ก็คือเขาถามว่า จากกรุงเทพ ไปนครสวรรค์แตกต่างกันกี่วิธี ก็คือจากกรุงเทพไปลพบุรีได้แล้ว4เส้นทางก็คือตรงนี้4กรุงเทพไปลพบุรีและลพบุรีไปนครสวรรค์ได้อีก2ก็คือเขาถามแค่ว่าแตกต่างกันแล้วก็เอามาคูณกันเลย ก็จะได้เป็น8วิธี ข้อ 3น้องกั๊กต้องการสั่งก๋วยเตี๋ยวโดยสามารถเลือกเส้นได้5แบบเลือกน้ำข้นหรือน้ำใสและเลือกได้ว่าจะกินหมูหรือกินเนื้อหรือไก่น้องกั๊กสามารถสั่งก๋วยเตี๋ยวได้กี่วิธี เลือกได้5แบบ น้ำข้นน้ำใสน้ำ นี่สองอย่าง ส่วนท็อปปิ้ง หนูให้เป็นท็อปปิ้งนะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่ หรือ กินเนื้อหมูกินเนื้อแล้วก็เนื้อไก่ ก็คือ3ก็เลย จับมันมาคูณกันก็เลยได้30วิธี ส่วนข้อ4ข้อนี้ก็เหมือน up level นะคะแต่น่าจะเลเวล2คิดว่า น้องกั๊กไปซื้อยา โดย การซื้อยานั้นจะต้องซื้อยาเม็ด1ชนิดและยาน้ำ1ชนิดโดยมียาเม็ดเลือก5ยี่ห้อให้เลือก5ยี่ห้อและยาน้ำ3ยี่ห้อจากนั้นเดินไปซื้อน้ำอีกร้านหนึ่ง มียาเม็ด2ยี่ห้อและยาน้ำ4ยี่ห้ออยากทราบว่ากั๊กซื้อยาได้กี่วิธี ก็คือไป2ร้านแล้วก็จะแบ่งเลยไป2ร้านร้านแรก ร้านที่1 ร้านที่2ก็คือ ร้านแรก ซื้อยาเม็ด5เนี่ย5ยี่ห้อ และยาน้ำ3ยี่ห้อ ส่วนร้านที่สอง ยาเม็ดสอง ยาน้ำสี่ เราก็จะได้เป็น 15 8 เห็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือเขาอยากทราบว่าวิธีทั้งหมด แล้วก็เอามาบวกกัน 23 วิธี <laughs> ซื้อยาได้เยอะเหมือน ได้หลายวิธีเหมือนกันนะคะเนี่ย ข้อ 5 ข้อ 5 ข้อ 5 กั๊กไปเดินเที่ยวห้างสองห้าง อยากทราบวิธีการเดินเข้าออก ซึ่งห้างแรกเดินเข้าออกได้ 7 วิธี และห้างที่สองเดินเข้าออกได้ 1 วิธี ข้อนี้ดูไม่ยากนะคะ ข้อนี้ก็คือห้างแรกอะ ห้างแรก เขาบอกว่าเข้าออก เข้าออก เข้าออก 7 วิธี ก็คือต้องเข้า 7 และออก 7 ก็นี่ไง ได้เลย 7 คูณ 7 แล้วกับ 49 ห้างนี้ อ่ะ ห้างที่สอง ห้างที่สอง ห้างที่สองเข้าออกได้หนึ่งวิธี เข้าหนึ่งออกหนึ่ง นั่นแหละ <laughs> เข้าหนึ่งออกหนึ่ง ก็ แล้วคือเขาถามว่า คือเขาบอกว่ากั๊กไปเดินเที่ยวสองห้าง อยากทราบวิธีการเดินเข้าออกห้าง คือเขาไม่ได้บอกว่าอยากรู้แค่ห้างไหน เขาบอกแค่ว่าเข้าออกห้าง ก็คือเราต้องเอามันมาบวกกัน รวมกัน อันนี้เป็น 1 ก็จะได้เป็น 49 บวก 1 ก็คือเอาห้างของห้างแรกมาบวกกับของห้างที่สอง ก็จะได้เป็น 50 วิธี แอบเยอะ <laughs> 50 วิธี ขออนุญาตแพนกล้องลงนิดนึง เพราะว่าจะไปข้อ 6 8 แฟกคืออะไรก่อน <laughs> ครูกั๊กขอบใจตั้งโจทย์นะคะ 8 แฟกคืออะไรก่อน 8 แฟกคือ 8 แฟกที่เรียนมานะ 8 แฟกก็คือการคูณ นี่8 8 แฟกก็คือ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1แล้วก็เอาตัวเลขมาจับกัน แล้วก็คูณ แล้วก็คูณ คูณเข้าไปนะคะ ก็เลยได้คำตอบออกมาเป็น 40,320 ก็เสร็จไปแล้วหน้าแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อหน้าที่2ค่ะ ข้อ7มาแล้ว ข้อ7จงหาค่าของ7แฟก5แฟก7แฟก5แฟกส่วน9แฟกโดยตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ9แฟกอยู่ข้างล่างนะ9แฟกเดี๋ยวแสดงวิธีทำ7แฟก5แฟก9แฟกก็คือ9แฟกเป็นตัวมากสุด ก็เลยเลือกที่จะถอย9ก็จะเป็น ก็พื้นที่น่าจะไม่พอ ก็เลยถอย9ถอย9ถอย9ไป5ถอย9แบบตรงนี้เป็นเลข5ก็ถอยมา5ก็จะได้เป็น9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5พอว่าถอยมาชนกันแล้วก็ใส่แฟกค่ะตัดกันได้ไหมตัดได้เลยตัดคลิปแบบเรียลไทม์ไม่ตัดต่อ ก็จะได้7แฟกส่วน5แฟกเราก็ถอยอันนี้คือฝั่งมันน่าจะต้องแบ่งฝั่งหนูคิดว่าเพราะมันไม่พอค่ะครู9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5เท่ากับอย่าลืมตัวนี้ด้วยนะอย่าลืมข้างบนก็จะได้เป็น7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ข้างล่างก็จะเป็น9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5 5ไม่มี5มันเกินเพราะว่า5น่าจะตัดกับ5แฟกไปแล้ว5ตัดกับ5แฟกไปแล้วเดี๋ยวใช้ไม้บรรทัดเริ่มไม่ตรงสักเท่าไหร่ใช้ไม้บรรทัดนะคะ จริงๆแล้วอ่ะหนูอยากให้คลิปมันดูไม่เครียดหนูก็เลยติดตลกนิดนึงค่ะคุณครูเรามาตัดกันเลยตัดอะไรได้ตัด6นี่6 3ตัดอะไรอีกตัด7ตัดไปตัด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 9ได้ไหมตัดได้นะเหลือ3แล้วก็ตัด7ไปแล้วเหลือ8ตัด8 8ตัด2ตัด3 4ด้วยนี่ก็จะเหลือแค่ ตัดไปหมดแล้วก็จะเหลือแค่นี้ เหลือนี่กับนี่ ก็จะได้เป็น5ส่วน3เขาว่าเขาถามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้5ส่วน3โอ้ลิ้นเริ่มพันแล้ว ต่อไป n ลบ3แฟกส่วน n ลบ5แฟก อันนี้เหมือนจะง่ายนะคะ เหมือนจะง่ายแต่ไม่เท่าไหร่ ก็คือถอยมาถอย n มาหา n ลบ3กรณีลบค่ายิ่งน้อยจะยิ่งมาก ค่ายิ่งมากจะน้อย ก็คือถ้าเกิดสมมติ n ลบ3ไป n ลบ3กับ n ลบ5อย่างเงี้ย ก็คือ n ลบ3อ่ะจะมาก่อน n ลบ5ก็คือ n ลบ3มากกว่า n ลบ5ค่ะ แล้วก็ถอยมาเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะพอไหมเขียนดูแล้วน่าจะเขียนไม่พอ เขียนตรงนี้นะ เขียนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น n ลบ3ถอยมา n ลบ4ถอยมา n ลบ5ได้ละใส่แฟก สิ่งที่ไม่ลืมคือใส่แฟก แล้วข้างล่างก็เป็น n ลบ5คราวนี้ตัดกันได้ยัง ถ้าถอยมาเจอกันแล้วตัดกัน ใช่อย่างที่ครูกาบอกตัดเลย เขาไม่ได้ถามอะไร เขาถามแค่จงหา แสดงว่าเราได้แล้วนี่ นี่ ได้แล้ว ก็ตอบเลย ได้ n ลบ3และ n ลบ4ประมาณนี้ ข้อ9ข้อ9เหมือนเพิ่มเลเวล ข้อ9ตอนหนูทำหนูก็ผิดนะ แบบก็ผิด มีผู้เข้าประกวด10คน จะต้องมีคนที่ได้รางวัลที่1 2และ3แสดงว่าเขาเอาแค่รางวัลที่1และ2และ3ต้อง3คน รางวัลละ1คน จะมีวิธีที่นางงามงานนี้จะได้รับรางวัล ก็ใช้เป็น ก็คือมีผู้เข้าประกวด10คน10คนนี้ และจะต้องได้รับ3รางวัลก็คือ3 10ข้อนี้จะใช้ p นะคะ p จะเป็น p นี่10 10เท่ากับ10แฟกส่วน10ลบ3แฟกอันนี้เราพื้นที่น่าจะไม่พออีกแล้ว สร้างพื้นที่ไม่น้อยเกิน ก็จะได้เป็น10แฟกส่วน7แฟกเหมือนเดิมค่ะ ใช้วิธีการถอยเลยได้เลย แต่เราใช้เป็นวิธีนี้ วิธีการถอยของหนูนะ จะใช้เป็นวิธีนี้10แฟกใช่ไหม แล้วข้างล่างมันเป็นเลข7ก็คือต้องถอยมา10ถอยไม่ใช่ถอยมา10นะ ถอยมาจนถึงเลข7ก็จะได้เป็น10คูณ9คูณ8คูณ7ก็คือถอยให้แบบถอยให้มาเจอเลขตัวเนี้ย7แฟกใช่ไหมข้างหลังมันก็ต้องเป็น7แฟกแล้วมันจะตัดกัน7แฟกแล้วก็ตัด แล้วเราก็ จะได้คำตอบ 10 คูณ 9 คูณ 8 720 นะครับ 720 ต่อไปข้อ 10 เห็นไหมนะ เห็นไหมนะ ขยับกล้องลงก่อนนะ บรรยายแบบเรียลไทม์ไม่ตัดต่อด้วย <laughs> ไม่เป็นไร แต่อาจจะโพสต์นาน ข้อ 10 จากคำว่าร่มเกล้านำมาเขียนลงแผ่นกระดาษตัวอักษรละ 1 ใบ อยากทราบว่าถ้าต้องการสร้าง 4 คำ ตัวอักษรโดยไม่สนใจความหมายจะสามารถสร้างได้กี่วิธีเมื่อตัวอักษรตัวแรกและตัวสุดท้ายเป็นพยัญชนะและ 2 ตัวอักษรตรงกลางเป็นสระ นี่วิธีของหนูนะคะ เขาบอกว่า 4 ตัว ก็คือ 4 ตัวเรา แต่เรายังไม่รู้ แต่หนูจะสร้างช่องไว้ก่อน มันดูแล้วมันรวมกัน อย่างน้อยมันต้องคูณแน่นอน เพราะว่ารวมกันอะไร ให้มันแบบ สร้างช่องไว้ก่อนเลย แล้วเราค่อยมาวิเคราะห์อีกที จากสามารถได้กี่วิธีเมื่อตัวอักษรตัวแรกและตัวสุดท้ายเป็นพยัญชนะ เราก็มาดูว่าอะไรเป็นพยัญชนะได้บ้าง ได้ R แล้ว R M K L 1 2 3 4 ก็แสดงว่าอันแรกได้ 4 เลย ถ้าตัวแรกและตัวสุดท้ายแสดงว่ามันต้องหายไป ถ้าอันนี้เป็น 4 ตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น 3 และ 2 ตัวอักษรตรงกลางเป็นสระ ดูว่าสระมีอะไรบ้าง สระมี O A O และ 2 อักษรตรงกลาง เอ้ย สองอักษรตรงกลางเป็นสระ ก็แสดงว่าเราถ้าเกิดว่า 2 อักษรตัวเป็นกลางใช่ไหม แล้วเราได้มาเป็น 3 อ่ะ ก็เหมือนอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าตำแหน่งนี้เป็น 4 ตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็น 3 เพราะลดมา 1 ส่วนตำแหน่งเนี้ยเราได้มา 3 ตัวอักษร แสดงว่าตำแหน่งนี้จะต้องลดไป เพราะว่ามาแทนตำแหน่งนี้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 3 ได้ 72 ต่อไป อันนี้เห็นไหมนะ เห็นไหมนะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะคะ ซูม เผื่อไม่เห็น ข้อนี้ C N เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ชึบ หนู ก็ รอบนี้หนูขอไม่ตัดต่อ เพราะว่ามัน เป็นเรื่องที่ ไม่น่าตัดต่อ เพราะว่าน่าจะรายละเอียดเยอะ ข้อที่ 11 N N R และ N เป็น 7 R เป็น 1 อันนี้เหมือนจะง่ายนะคะ แต่ตอนทำหนูน่าจะไม่ได้ทำข้อนี้สัมผัสได้ ข้อ N N เป็น 7เกิดได้ 1 เหมือนจะได้คำตอบเลยนะ เพราะว่า 1 ก็จะได้ 7 ข้อนี้ง่าย แต่ว่าหนูไม่ได้ทำ <laughs> ส่วนข้อที่ 12 ถ้ามีกางเกง 8 ตัว ถ้ามีกางเกง 8 ตัว ต้องการเลือกมาใส่กระเป๋าเดินทาง 2 ตัว สามารถเลือกได้กี่วิธี เลือกมา 2 แสดงว่า 8 เลือก 2 ใช่ใช่เหมือนคุณนะคุณนะคุณนะ แต่ทำไมตอนทำ <laughs> ตีโจทย์ไม่แตกนะ แสดงว่า 8 เลือก 2 ก็ นี่เลย 8 เลือก 2 ถอยมา ถอยมา 2 ตัว 2 8 8 กับ 2 ตัดกันได้ไหม ตัดได้ เหลือ 4 ก็จะได้ 4 คูณ 7 28 วิธี 28 วิธีนะ วิธี ไปข้อสุดท้าย เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ก่อนแป๊บนึง ข้อสุดท้าย โรงแรมแห่งหนึ่ง โรงแรมแห่งหนึ่งมีห้องพัก 4 ห้อง ห้องแรกพักได้ 3 ห้อง ห้องที่ 2 พักได้ 2 ห้อง ห้องที่ 3 พักได้ 1 ห้อง และห้องที่ 4 พักได้ 2 คน จะสามารถจัดคน 8 คนเข้าได้กี่วิธี ข้อเนี้ย ครูไม่ได้สอนนะคะ แต่ว่าครูเขาบอกว่ามีอยู่ในไฟล์ที่เขาส่งไปให้ แต่จริงๆข้อเนี้ย อยู่ในชีตหน้าที่ 19 นะคะ ที่ครูสั่งข้อสุดท้ายเลย เพราะว่า จำได้วันนั้นติวกันกับเพื่อน แต่ว่าไม่คิดว่าจะออกเลยไม่ได้แบบเข้มกับข้อนี้เท่าไหร่ จริงๆแล้วหนูก็ทำไม่ได้สักข้อแหละ หนูพยายามแล้วค่ะ 8 จะได้ 8 8 คน กับห้องแรกพักได้ 3 คน ก็ทยอยไปแบ่งกันไปนะ อะไรอย่างนี้แบ่งกันนอนเด้อ หนูอาจจะติดเล่นมากครูอย่าให้ศูนย์หนูเลยนะ หนูไม่อยาก หนูอยากให้คนเข้ามาดูคลิปหนู หวังว่าจะเข้าใจ อย่างน้อยก็ได้เผยแพร่ นี่เราเขียนไล่มา เขียนไล่มา 8มานี่ ก็จะเขียนเป็นข้ออย่างข้อแรกอะ8 8 3 8 แฟกส่วน8ส่วน3แฟกจะถอย8มา3ตัว เพราะว่าข้างล่างตรงนี้เป็น3ก็ถอยมา3 3ตัว8คูณ7คูณ6ก็ถอย3มา3 3 2 1ตัดเลยตัด3ตัดอะไร3 2ตัด6คูณกันอันนี้คูณกัน แล้วต่อไป5ส่วน2 5ส่วน2ไม่ใช่5ส่วน2เรียกว่า5แฟกนะจริงๆอะ5แฟกส่วน2แฟกแต่ในนี้เหมือนที่ครูเฉลยอะที่ครูเฉลยในจอที่หนูถ่ายมาไม่ได้เขียนแฟกนะ หรือเปล่าหนูอธิบายผิดไหมนะแต่หนูเอาตามที่หนูเข้าใจอะ ก็คืออ่ะดูนี้นะ อันเนี้ย5อันนี้2ถอยมา แค่2ตัวเพราะข้างล่างเป็น2ตัดเลยอันเนี้ย2 2 4ก็คูณกัน ที่บางคนเก่งแล้วไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะแต่สำหรับหนูหนูกลัวงง แล้วก็นี้เลย3คูณ1 3คูณ1อันนี้ก็จะโอ้ไม่พอคราวนี้ก็จะได้เป็น1,680 1,680จริงๆที่หนูตอบได้เลยเพราะว่าหนูกดเครื่องคิดเลขมาแล้ว ก็ ประมาณนี้นะคะข้อนี้ ประมาณนี้เลย ข้อนี้ ก็สำหรับการเฉลยคณิตศาสตร์การเฉลยหลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็นวิชาในรายวิชาคณิตศาสตร์ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ